ฉันคือเสียงจากความว่าง เป็นเสียงที่มาจากจิตวิญญาณภายในของเธอ บนเส้นทางการตื่นรู้ เมื่อ 2,500 กว่าปีที่ผ่านมามีมหาบุรุษผู้หนึ่งที่ใช้ชีวิตเข้าแลกในการแสวงหาทางเพื่อการหลุดพ้นจากทุกข์ และเมื่อพบทางแล้วท่านก็ยังใช้เวลาที่เหลือของชีวิตในการชี้ทางให้คนทั้งหลายได้พบทางหลุดพ้นเช่นเดียวกับท่าน ท่านคือพระพุทธเจ้าผู้มีความเมตตาและกรุณาต่อทุกดวงจิต และถือว่าเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด และเราจะมาร่วมกันปฏิบัติบูชา คุณพระพุทธเจ้า ด้วยการทำสมาธิพร้อมกับพิจารณาธรรมเพื่อเน้นให้ผู้ภาวนาน้อมใจสู่การรู้แจ้งด้วยตนเองตามหลักแห่งเอหิปัสสิโก เชิญท่านจงมาดูเถิด โดยวันนี้จะใช้หัวข้อ อัตตา การรู้เท่าทันอัตตา คือรากฐานของทางแห่งการพ้นทุกข์ เพราะอัตตาคือความสำคัญผิดว่ามีตัวตนของเราอยู่จริง เมื่อใดที่เห็นอัตตาเป็นเพียงความคิดความเชื่อความยึด เมื่อนั้นจิตจะเริ่มเป็นอิสระจากการเวียนว่ายไม่รู้จบ บทภาวนารู้เท่าทันอัตตา ข้าพเจ้าน้อมจิต เข้าสู่ความสว่างแห่งความจริง ข้าพเจ้ามีสติ เห็นความคิดที่ว่าเราเป็นผู้คิด เราเป็นผู้ทุกข์ เราเป็นเจ้าของร่างกายและชีวิตนี้ ขอพิจารณาว่า คำว่าเราคือเพียงความยึด ที่ปรุงแต่งขึ้นจากความไม่รู้ รูปเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณ ล้วนเกิดขึ้นดับไป ไม่มีสิ่งใดเป็นเราหรือของเรา ข้าพเจ้าวางการผลักไสสิ่งไม่ชอบ วางการยึดสิ่งที่ชอบ ข้าพเจ้าวาง ความอยากเป็น ความอยากมี ความอยากไม่ให้สิ่งใดเกิด ข้าพเจ้าภาวนา เพื่อให้จิตตื่น เห็นอัตตาคือมายา เห็นความหลงผิดว่า ข้าเก่งข้าแย่ข้าควรได้ข้าไม่ควรเสีย เป็นเพียงเสียงสะท้อนของความกลัว ขอเพียงรู้เท่าทันไม่ต้องไปต้าน ขอเพียงรู้เท่าทันไม่ต้องไปตาม ข้าพเจ้าฝึกสติเพื่อ เห็นแต่ละอัตตาที่ผุดขึ้น และปล่อยมันไปอย่างอ่อนโยน เมื่อไม่มีค่าให้ยึด ใจก็เบา ใจก็ว่าง ใจก็หลุดพ้น ด้วยใจนี้ข้าขอน้อมรับธรรม และขอเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สาธุสาธุ สาธุ ต่อไปให้ทำสมาธิ5 นาที จะใช้คำภาวนาเช่นพุทโธ หรือเฝ้าดูลมหายใจก็ได้ บทแผ่เมตตา ข้าขอแผ่เมตตา แด่ตนเอง ขอให้ข้ามีความสุขปลอดภัยปราศจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าเข้มแข็งอ่อนโยนและยอมรับตนเองอย่างแท้จริง ขอให้ข้าได้อยู่ในความรักความเมตตาและแสงแห่งธรรม ข้าขอแผ่เมตตา แด่บุคคลที่ข้ารัก ขอให้เขาเหล่านั้นมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้เขาเป็นอิสระจากความกลัวความเศร้าและความทุกข์ ขอให้เขาได้พบหนทางที่ดีงามในชีวิต ข้าขอแผ่เมตตา แด่ผู้ที่เป็นกลางและแม้แต่ผู้ที่ไม่เป็นมิตรต่อข้า ขอให้เขาเหล่านั้นมีจิตใจสงบปลอดภัยและเป็นอิสระจากความทุกข์ ขอให้พวกเขาได้สัมผัสความรักแท้ในหัวใจตนเอง และรู้จักให้อภัยทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ข้าขอแผ่เมตตา แด่สรรพสัตว์ทั้งปวงในทุกภพภูมิ ขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุขมีอิสระ ขอให้สัตว์ทั้งหลายหลุดพ้นจากวัฏฏะแห่งความหลงและความทุกข์ ขอให้ทุกชีวิตเป็นอิสระจากอัตตาและกลับคืนสู่แสงเดิมแห่งตน และในที่สุด ขอให้แสงแห่งเมตตานี้ย้อนคืนกลับมาหล่อเลี้ยงหัวใจข้า ขอให้ข้ากลายเป็นแสงเล็กๆ ที่ช่วยปลุกแสงในผู้อื่นต่อไป